วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปดูปลาโลมาเย่ Let's go.
โบโบ
เอาว่ายน้ำก่อนมาเอาว่ายน้ำก่อนว่ายน้ำ
เขาบอกเขาว่ายเป็นนะ เขาว่ายน้ำเป็นนะ
พร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
คุณเจ้าพร้อมไหมคะ เร็ว
สู้ไหมสู้ไหม
พูดใส่กล้องหนูพร้อมไหม
พร้อมไหมพร้อมไหม ครั้งแรกของจันเจ้า หันมาเร็ว
ตัวไหม ให้แท็กซี่ตีตัวเลยเนาะ แท็กซี่ไปหลายรอบ ยืนแล้วชูไว้ เยี่ยมตรงนู้นหลานไปไม่ได้เอาจับสองมือเก่งมากไป ขายาวๆเยี่ยมมาก เอายิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน เอาปล่อย เอามาขึ้นก่อนจ่ายค่าแท็กซี่ก่อน
จ่ายค่าแท็กซี่ลูก
อ่ะหนูจ่ายค่าแท็กซี่ก่อน
ได้
ปลาโลมา
ให้ฮันนี่ลูกให้ฮันนี่
เหนื่อยนะ ชูไม่ต้องโยนอย่าโยนนะอย่าโยนนะเดี๋ยวหนูไม่ได้ภาพสวยนะ
ชูชูชูไม่ต้องโยน เอ้ย
เยี่ยมแบบนี้แหละ ตัวหน่อยทำอย่างนี้ เก่งมากเดี๋ยวหนูไปกับแม่นะ ให้อาหารแล้วจะได้ ให้ตัวเดียวพอกระโดดเร็วมันเดิน สูงๆนะสูงๆ